วิ่งเร็วเลยวิ่งวิ่งวิ่งอ่าช่วยด้วยวิ่งเลยครับ
ไอ้พวกโง่ทั้งหลายมึงตายสวบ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 
โอ้ โอ้ไม่นะเพื่อนของฉัน ไอ้นี่
มาเลยไฟอย่าอย่าอย่า
โอ้มาเลยใหญ่กว่าเยอะ
ตายไปซะ ตายไปซะเรียบร้อยแล้วเหรอ ลูกพ่อจัดการเลยลูกน้องของข้า รับทราบกับท่านเจแมนอย่า ดูเหมือนมีคนอยากตายฮะ
แค่นี้ ดูเหมือนมีคนอยากตายนะมีคนอยากตาย
โอ้ยตายไปซะเจ้าโง่ เอ๊ะอะไรนะเฮ้ยมันระเบิด
เอ๊ะอะไรนะเฮ้ยมันระเบิด
วิ ว
มันระเบิด มันระเบิด
เรียบร้อยระเบิดเป็นโกโก้ขัน
เรียบร้อยระเบิด
เฮ้ยมันปาระเบิดมาแล้ว
โอ้นี่มันกัน
เฮ้ยเหนื่อยใจจริงๆกับพวกนี้
เฮ้ยเหนื่อยใจจริงๆกับพวกนี้
เฮ้ยหลวงพี่เราต้องไปตามท่านจีแมนตรงนู้นแล้วนะ
เฮ้ยหลวงพี่เราต้องไปตามท่านจี
เฮ้ยจะเรียกท่านจีแมนทำไมล่ะก็ไม่รู้ดิ
ไปเรียกท่านจีแมนทำไม
ขามุย